สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผมไอ้เหลืองนะครับเหลืองพาเพลินนะครับผมเหลืองพาเล่นนะครับวันนี้ผมมาพาเล่นก่อนนะครับผม วันนี้เรา ผมทุนน้อยหน่อยครับวันนี้มีหกร้อยนะครับหกร้อยหกสิบสามนะครับเพื่อนๆ <coughs> โอ้โห บรรยากาศไม่ค่อยดีครับไอนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้คลิปผมด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็ เข้ากลุ่มใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนๆเข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆอ่ะวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปเลยดีกว่าครับ เออ เกมนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเพื่อนๆมาลองกันดูไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะครับ จะได้กำไรหรือจะยังไงไม่รู้นะครับ เออ เบ็ดสิบเลยนะครับ มา เออ อื้อหือ ไม่เท่าไหร่นะครับ เออโห อย่างเงียบนะครับอย่างเงียบ มา หัว โอ้โห โอ้โห ไป อืม เงียบจัดนะเพื่อนโอ้โห ต้องมาแล้วถ้าจะเงียบขนาดนี้ เออ โอ้โห โอ้โห วาย เสียใจครับเสียใจ โอ้โห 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 มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเออ อีกหน่อยอีกหน่อย เออสวยครับเพื่อนเข้าแล้วครับเข้าแล้ว เข้าฟรีเฉยนะครับผม มาแล้วไป เออ เรียบเรียบเรียบ เออ โอ้ยไม่แพงเท่าไหร่ ไม่มาเยอะๆเลยอะ โอ้โห เงียบเลยนะเพื่อน โอ้โหเป็นไง โอ้โห ไปอีกสองรอบ สวย สวย ไปครับ เรื่อยๆครับ สวย ไป สวยครับเพื่อน โอ้โห เออ มันต้องแบบนี้นะครับ มันต้องแบบนี้ครับเพื่อน ถึงจะแบบน่าเล่นนะครับ เออ ไปต่อ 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 โอ้โห อีกนิดเดียวก็จะมาแล้วนะ เออ มา สวยครับ ให้สมกับแบบ โอ้โห หนึ่งพันนะเพื่อน โอ้โห เออ เอาทุนทีละนิดๆหน่อยๆนะพี่ เอ้ย แต่จะ จะพอดีเปล่าครับ เราต้องดึงตัวเองนะครับ แต่ผมอยากใจผมอยากเล่นต่อนะผม แต่ผมเนี่ย วันนี้ผมจะมาเล่นแค่ เอากำไรให้เห็นนะครับเพื่อน เพราะผมเสียมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ผมมีทุนหกร้อยใช่ไหมหกร้อยหกสิบสามบาทนะครับ ตอนแรก ตอนนี้ถึงหนึ่งพันนะครับ ผมก็จะหยุดก่อนนะครับผม ได้แล้วนะครับ ถอนออกสักสี่ร้อยนะครับ เออ แค่นี้ครับ ไปอีกทีนึงครับ โอ้โห จบครับเพื่อน แค่นี้แบบ ก็ได้แล้วครับผม แล้วผมจะกลับมาทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม คลิปนี้ก็ถือว่าได้บวกอยู่นะครับผม